อยู่ในเรื่องของ ชายแดนไทยกัมพูชาอยู่นะคะ ไปดูในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ผู้ว่านะคะชี้แจงกรณีศูนย์อพยพในสุรินทร์ค่ะ ไม่มีคำสั่งไล่ผู้อพยพกลับบ้านเพื่อเปิดเรียนย้ำเป็นการบริหารจัดการเพื่อความเหมาะสมค่ะ
วัด3ที่ทำการของส่วนราชการแล้วก็ยังมีของเอกชนอยู่ด้วย มันก็มีบางศูนย์ที่เขาอพยพมาโดยที่ไม่อยู่ในแผนที่อพยพด้วยซ้ำด้วยความ ตระหนกตกใจด้วยความกลัวเห็นคนอื่นมาก็มาด้วยหรือบางทีเสียงปืนใหญ่คราวนี้มันตกจริงๆตกไกลอยู่แต่เสียงมันดังมากเหมือนตกใกล้ก็มาด้วยอะไรประมาณนี้แล้วก็เปิดรับไปเรื่อยๆนะครับก็มีบางคนที่เขาประเมินแล้วว่าเขาอยู่ไกลอยู่ห่างจากวิถีกระสุนตกเขาก็กลับไปก็มีอยู่นะครับส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อกลับไปบางศูนย์คนเหลือน้อยนะครับเราก็ขอว่าเอามารวมกันถ้าเหลือ5คน10คนเนี่ยมันไม่คุ้มกับเจ้าที่10 20คนมาดูแลคน5คน10คนก็ขอให้มารวมแนวทางเรานะครับในการรวมศูนย์เนี่ยอันดับแรกเราจะดูศูนย์ที่เป็นโรงเรียนก่อนถ้าเหลือ5คน10คนหรือตามนายอำเภอเห็นสมควรเนี่ยก็ให้มารวมที่ศูนย์อื่นนะครับอาจจะเป็นดูวัดก่อนอะไรประมาณนี้เพราะ มันไม่กระทบกับการเรียนการสอนการเรียนถ้าปิดเรียนนี่ สัปดาห์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเป็นอำนาจของผู้อำนวยการโรงเรียนปิดได้เลยถ้าเกินนั้นไปก็เหนือขึ้นมาเป็นระดับเพราะฉะนั้นมีข่าวว่า บางโรงเรียนอะไรไล่ผู้อพยพกลับที่จะได้เปิดเรียนเปิดการเรียนการสอนนี่ของสุรินทร์เราไม่มีลักษณะนั้นนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าบางศูนย์เรา ก็ได้ปิดศูนย์โดยเอาคนมารวมกันเพราะว่าคนกลับไปส่วนหนึ่งอย่างเช่นยกตัวอย่างบัวเชษนะครับเป็นอำเภอชายแดน เราทำแผนไว้ต้องอพยพ 100% เลยทุกหมู่บ้านแต่พอเกิดเหตุการณ์มา5วันลูกปืนไม่ไปตกอำเภอบัวเชษเลยคนออกมาสักครึ่งหนึ่งที่เราหวังไว้แล้วคนออกมาแล้วพอรัฐบาลเจรจาหยุดยิง เขาก็ประเมินแล้วว่าไม่มีกระสุนตกเขาก็กลับไปเมื่อกลับไปศูนย์ก็เหลือคนไม่เยอะแล้วก็รวมศูนย์เพราะฉะนั้นไม่มีไล่กลับนะครับมีแต่ขอให้อยู่ก่อนให้อยู่ก่อนแต่ว่าบางรายก็เขาเข้าใจว่าบ้านเขาปลอดภัยเขาก็กลับไปบางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีตรงนี้ถึงแม้ว่าจะเหลือน้อยคนยังไม่อยากกลับเนื่องจากมาคนละตำบลเนี่ยเราก็เอามารวมกันอีกศูนย์หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีกรณีที่ว่าไล่กลับบ้านนะครับเพื่อจะเปิดเรียนไม่มีนั้นคราวนี้โรงเรียนไม่ว่าตั้งแต่ของสังกัดอวนะครับเรามีมหาวิทยาลัย3มหาวิทยาลัยนะครับราชภัฏราชมงคลแล้วก็มหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับก็ได้รับความร่วมมือไปอย่างดีทั้งสถานที่ทั้งบุคลากรของมหาวิทยาลัยในระดับอาชีวะนะครับมีเดิมที่เริ่มตั้งแต่ที่สังขะแต่ลูกกระสุนปืนใหญ่มาตกใกล้เราก็ต้องอพยพมาที่ ศรีขอแล้วก็ไปท่าตูมนี้ก็ได้รับความร่วมมือไปอย่างดีนอกนั้นก็เป็นโรงเรียนสังกัดกระทรวงศึกษาสังกัดประถมศึกษามัธยมศึกษาก็ได้รับความ
ค่ะซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะก็ยืนยันว่าผู้อพยพในจังหวัดสุรินทร์เนี่ยไม่มีคำสั่งไล่ผู้อพยพกลับบ้านเพียงแต่ว่าเมื่อปิดศูนย์พักพิงแล้ว
ค่ะ อืม
ก็จะเอารวมตัวกันอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งนั่นเองนะคะ
อา ค่ะ